ใบเรียงกันสวยน่ารักเชียวค่ะ Namrin สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นางเอาต้นไม้ที่มีลักษณะต้นที่เป็นพุ่มขนาดเล็กค่ะ น่ารักเชียวนะคะสำหรับต้นนี้ก็คือต้นเกล็ดลิ่นนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นเกล็ดลิ่นเล็กนะคะ จะมีทั้งเกล็ดลิ่นน้อย แล้วก็เกล็ดลิ่นใหญ่ค่ะ แต่บางที่เขาก็จะเรียกต้นเกล็ดปลาช่อนค่ะ ที่บ้านเพื่อนๆเรียกอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้ได้รู้ด้วยกันนะคะ อันนี้ที่บ้านแม่นางก็จะถือว่าเป็นไม้มงคลทีเดียวเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ต้นไม่ได้สูงมากค่ะ ส่วนต้นนี้นี่ก็จะสูงอยู่ที่ประมาณเมตรครึ่งถึง2เมตรนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากค่ะ ก็จะเป็นพุ่มแตกแผ่ออกไปด้านข้างสวยงามทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะช่วงของช่อดอกเนี่ยค่ะ จะเห็นช่อดอกนี่โรยระย้าลงมาทีเดียวนะคะแม่นางชอบความสวยงามของตรงช่อดอกเนี่ยค่ะ ที่จะเป็นกลีบใบแบนๆเรียงสลับกันลงมาสวยทีเดียวนะคะ ต้นนี้นี่เห็นปลูกมาหลายปีแล้วนะคะ เนี่ยอยู่ ตรงนี้นี่แม่นางเห็นมาจะเป็น 5-6 ปีแล้วค่ะ ก็อายุของเขาก็อยู่ได้นานกว่านี้อีกนะคะ เกิดง่ายค่ะ ใต้ต้นบางทีก็จะมีต้นเล็กๆของเขาเกิดอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เอาไปเพาะปลูกขยายพันธุ์ได้ค่ะ ลำต้นไม่ได้ใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นลำต้นเล็กๆ แต่กิ่งก้านออกมานะคะ เปลือกต้นเป็นสีน้ำตาลค่อนข้างที่จะเรียบเลยค่ะ ส่วนใบของเขานั้นก็จะเป็นใบย่อยที่มีใบสลับเรียงกันลงมาเลยค่ะ ตรงดอกนี่ก็จะเกิดแผ่แบนๆเป็นช่อเต็มเลยนะคะ ออกแบบนี้สวยงามทีเดียวเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเกล็ดลิ่นน้อยนะคะ ช่อดอกก็จะไม่ได้โน้มลงมายาวมากเหมือนกับเกล็ดลิ่นใหญ่ค่ะ ตรงใบของเขาก็จะมีลักษณะใบเหมือนรูปขนนกเลยนะคะ ปลายใบนี้ก็จะเรียวแหลมค่ะคุณผู้ชม ส่วนดอกของเขาก็จะเรียงอยู่บนแกนช่อดอก ช่อเป็นแบบกระจะค่ะ ค่อนข้างที่จะยาวก็จะออกตามซอกใบแล้วก็ปลายกิ่ง ใบประดับคล้ายกับเกล็ดปลาเลยนะคะ หรือว่าเกล็ดลิ่นเลยค่ะ เป็นรูปเกือบที่จะกลมปลายแหลมหรือว่าเว้าตื้น โคลนกลมๆหน่อย หรือว่าเป็นรูปไข่ บางทีก็มองดูคล้ายกับรูปหัวใจเหมือนกันนะคะ ไม่ได้กว้างมากค่ะ ก็กว้างอยู่ที่ประมาณครึ่งเซนหรือว่าเซนกว่าๆนะคะ ถ้าอันไหนที่สมบูรณ์แล้วก็สวยงามมากๆค่ะ ใบประดับนี่ก็ทำให้ดูสวยโดดเด่นแปลกตานี่แหละค่ะ ดอกเขาก็จะอยู่ในช่วงของใบประดับข้างในนี่เองเลยนะคะ ก็ปกป้องห่อหุ้มดอกเอาไว้นะคะ เวลาเป็นผลแก่มาก็จะอยู่ในนี้แล้วก็ร่วงหล่นลงมาที่พื้นดินค่ะสำหรับต้นไม้ชนิดนี้แถวบ้านแม่นางก็ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลทีเดียวเลยค่ะ เพราะว่าในช่วงของการเก็บเกี่ยวข้าวก็จะใช้ต้นไม้ชนิดนี้นี่เอามาบูชารับขวัญข้าวนะคะ เอามาไว้สำหรับเอาข้าวขึ้นยุ้งขึ้นฉางค่ะ เวลาประกอบพิธีกรรมก็จะใช้ต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ก็เด็ดเอาพวงที่เป็นระย้านี่แหละค่ะ มาไว้รับสู่ขวัญข้าวกันนะคะ เป็นต้นไม้ที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ไม่ขาดแคลนอาหารไม่ขาดแคลนข้าวกันนะคะ แม่นางว่าเอามาปลูกประดับไว้ในบ้านก็ดูสวยงามสะดุดตาทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะต้นไหนที่เป็นพุ่มออกมาแตกออกมาสวยๆค่ะ ปลูกประดับไว้นี่ดีทีเดียวค่ะ การขยายพันธุ์ก็ไม่ได้ยากนะคะ จะเป็นการใช้เมล็ดในการขยายพันธุ์ หรือว่าจะนำกิ่งของเขามาปักชำก็ได้เช่นกันค่ะ และนี้ก็เป็นต้นเกล็ดลิ่นน้อยเกล็ดลิ่นใหญ่ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะสำหรับไม้มงคลที่แสนจะสวยงามทีเดียวเลยค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่าน ก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ